เอามาแล้ว โอ้โห มาเร็วอยู่นะคะทุกคนเปิดไป18รอบใกล้เข้าแล้วค่ะ ยังไงจ้าน้องไก่ ไก่จ้า โอ้โห นี่มาแล้ว คอมโบแรกมาเลยนะคะ19 บาทหรือเปล่าเมื่อกี้ เหลือ3รอบ คุ้มหรือไม่คุ้ม โอ้โห ถามจริง แจกเท่านี้เหรอ โอ้โห อุ้ยได้อยู่ ปังอยู่ค่ะทุกคน อุ้ยจะไปหัวเราะโอ้โห เย็ดเข้แตกหมื่น แตกหมื่นค่ะทุกคน แตกหมื่น เอา เข้ามาสิคะทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ยังขำอยู่เลย คิดว่าเขาจะแจกแค่หลักสิบนะคะ สรุปแล้วค่ะทุกคน super mega win 13,558 บาท โอ้โห มาค่ะทุกคนสรุปเงินรางวัลกันเลยนะคะ รอบนี้8 free spin ได้มา 13,616 บาทค่ะทุกคน